เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องรักอิสระโดยคุณนักเขียนเต้าหู้ไข่ตอนที่ 23 นะครับถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ทักไปสอบถามคนที่เขียนได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 23 วิถีอิสระ 3 ตอนนี้ผมพาปิงมาอยู่ที่บ้าน สงสารที่ต้องอยู่ในที่แบบนั้น อีกอย่างลำบากต้องตามดูด้วย แล้วก็ขี้เกียจคิดเรื่องแผลตอนโทรหา เอามาอยู่ในสายตาดีกว่า ด้วยความสัตย์จริงผมไม่ได้ชอบปิงตั้งแต่วันแรกที่เจอ ยอมรับว่าในตอนแรกมันเป็นเพราะความสงสาร แต่ยิ่งรู้จักยิ่งเอ็นดู มันเกิดเป็นความรู้สึกอยากรัก อยากดูแล อยากทำให้ปิงมีความสุขกว่านี้ ผมอยากจะพาปิงไปทำอะไรที่ไม่เคยทำ จะสอนความเป็นอิสระให้เขาได้เรียนรู้ นั่นคือความตั้งใจของผม ปิงมักจะตื่นเต้นกับอะไรง่ายๆที่แสนจะธรรมดาเพราะว่าเขาไม่เคยเห็น ไม่เคยทำ แค่บอกว่าจะพาไปกินหมูกระทะก็ดีดายิ่งกว่าบังเอิญตอนเล่นกับก้อนกัญชาแมว พี่ไม่ได้หลอกปิงมาเย่จริงๆใช่ปะ ผมชวนไอ้น้องสามตัวนี่มานั่งกินด้วยเพื่อจะได้คุยกันสนุกๆแต่คิดผิดมากเลย เอาพวกมันมาจุดไฟเผาตัวเองชัดๆไอ้เชี่ยปริน เอ้า ก็บอกเป็นห่วงปิงอ่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับพี่ปริน พี่อิดเขาไม่ฆ่าผมหรอก ข้อ ก็เย่แปลว่าฆ่าให้ตายไม่ใช่เหรอครับ โอ้ยเด็กน้อยโดนพี่อิดหลอกแล้ว ไอ้เย่เนี่ยมันแปลว่าโอ้ไอ้โอม หุบปากไปเลย เรื่องเชี่ยๆเนี่ยไม่ต้องสอน
เย่มันแปลว่าจับปล้ำไว้ปิงระวังโดนพี่จับเย่
ไอ้เชี่ยปอน ผมหันไปมองปิงอีกฝ่ายหันมาพอดี ก่อนจะหันขวับไปคนละทาง ปิงหน้าแดงเกินกว่าเหตุไปมาก ไอ้พวกบ้า มึงพูดให้หลินปิงมันกลัวกู ยอมรับว่าอยู่ใกล้ๆแล้วใจไม่ดี คิดไม่ดีตลอดเลยกู สติต้องครบตอนอยู่กับมันไม่อย่างนั้นคงจับขย่ำแน่ ผมแค่หมั่นเคี้ยวไม่ได้คิดจะทำอะไร อยากกัดแก้มอยากฟาดเหมือนเล่นกับแมวเฉยๆ เห็นเธอเรื่องตึงตังแบบนี้จริงๆปอดแหกเรื่องพันนั้นมาก กับคนอื่นเนี่ยหื่นเป็นบ้าเป็นบอแต่พูดตรงๆผมไม่กล้าคิดเรื่องอย่างว่ากับปิงเลยสงสารน้อง ไม่กล้าทำอะไรแม้แต่จะแตะต้อง อีกอย่างชีวิตมันแย่มามากพอแล้ว มาเจอคนจันไรแบบกูอีกมันก็คงเหนื่อยแล้วล่ะ ขณะไอ้พวกนี้กำลังพูดถึงผมอยู่เสียงมือถือก็ดังขัดจังหวะผมพลิกหน้าจอขึ้นมาดูก็จะเห็นว่าเป็นไอเชน เลยลุกออกมาคุยข้างนอก มีอะไร มา มึงรับโทรศัพท์เป็นมิตรมากเลยเนาะ กูคนหยาบไง หยาบจะกูเริ่มเกลียดมึงละ ตกลงมีอะไร กูมีงานให้มึง ว่ามาเลยครับคุณเชน ดัดจริตขึ้นมาเชียวนะ ผมหัวเราะเบาๆ สายตาเหลือไปมองไอ้พวกนั้นที่โต๊ะสุมหัวคุยแล้วมองมาทางผม ไม่รู้ว่านินทาอะไรให้ปิงมันฟังอยู่ พวกนี้มันน่าเตะเรียงตัวนะ ตกลงงานอะไร วาดภาพประกอบแบบเรียน แต่มันคือมนุษย์ป้าสำนักพิมพ์ดีดีบุ๊กคราวก่อนเนอะ กูไม่เอา ผมปฏิเสธโดยไม่ต้องคิด นึกไปถึงมนุษย์ป้าคนนั้นให้ผมวาดภาพประกอบหนังสือเรียนแค่ไม่กี่ชิ้น แต่แม่งหาเรื่องให้แก้อยู่นั่นล่ะเออานัดคุยนัดเจอนัดดูแบบตลอดเวลา ทักไลน์ขอความคืบหน้าทุกเช้าด้วยภาพสวัสดีวันจันทร์ยาวไปยันวันอาทิตย์ แต่เขาอยากได้งานมึงนะเว้ย แต่กูไม่อยากได้เขา แต่เขาชอบงานมึงมากเลยนะ ไม่เอา กูยอมอดตายดีกว่า กูกลัวเขา มึงก็บ้า เขาจะทำอะไรมึงหรือไง ตกลงไม่รับใช่ไหม บอกเขาไปว่ากูโคตรยุ่ง เปลี่ยนใจก็โทรหากูนะ ผมกดวางสายหลังจากคุยเสร็จ ก่อนจะเห็นไลน์จากเนยเด้งขึ้นมา ผมกดปัดทิ้งแล้วเดินกลับไปที่โต๊ะพวกมาสามัคคีกันเปลี่ยนเรื่องคุย นินทากูจบแล้วเหรอ
ใครนินทา ไม่มี
อ้าปากกูก็เห็นไส้ติ่งแล้วพวกมึงอะ ไอ้สามตัวยังชวนปิงคุยไปเรื่อยๆระหว่างกิน ส่วนแพนด้ามันไม่ใช่คนกินเก่ง อิ่มแล้วก็เริ่มเล่น ย่างหมูแล้วคีบใส่จานให้คนอื่น ว่างก็นั่งแกะเปลือกกุ้งให้ คอยเติมน้ำแข็ง เติมน้ำดื่ม ก่อนในปริ้นจะพาไปตักไอศครีมมากิน ตื่นเต้นซะยกใหญ่ที่ได้กินไอศครีมฟรีทุกรส ตักไอศครีมเข้าปาก สองขาก็ดีดดุกดิกด้วยความอร่อย มีรอยยิ้มอยู่บ่อยครั้งตั้งแต่เข้ามานั่งในร้าน วันนี้เลยน่ารักเป็นพิเศษ จับลิ้นปิงย่างไปด้วยเลยได้ไหม อยู่ก็น่ารักให้ใจได้เปล่าๆแดกลงท้องแม่ให้หมดเรื่อง พอมีปิงมาอยู่ด้วย ผมตื่นเช้าอย่างที่ไม่เคยตื่น ปกติเที่ยงแล้วก็จะลุกจากที่นอน แต่ตอนนี้ชีวิตผมจะเปลี่ยนไป ผมลุกมาเตรียมอาหารเช้าให้ปิง ผมทำกับข้าวไม่เป็นก็เลยทำได้แค่โจ๊กครับกับนมกล่อง พรุ่งนี้จะทำอะไรที่มันน่ากินกว่านี้ ผมคิดว่าเลี้ยงเด็กไม่น่ายาก สมัยก่อนผมก็อยู่กับน้องสาว ก็ทำทุกอย่างเหมือนที่ทำให้น้องสาว แต่ปรากฏว่ามันไม่เหมือนกัน ปิงมันโตแล้ว โตกว่าที่ผมคิดเยอะเลย ถึงร่างกายมันจะเป็นลูกแพนด้า แต่ความคิดมันล้ำไปเยอะเลย เผลอๆเนี่ยความคิดเป็นผู้ใหญ่กว่าผมอีก ผมก็เลยต้องเปลี่ยนความคิดและแนวทางการดูแลปิงใหม่ ต้องดูแลแบบเท่ๆ ไม่ใช่ทำตัวเป็นลุงอย่างที่มันว่า ในสายตาผมมันก็คือเด็กไง ไม่ว่าจะพยายามยังไงปิงก็คือลูกแพนด้าในสายตาผม อย่างตอนนี้ผมกำลังนั่งดูหนังกับปิงอยู่ เมื่อถึงฉากเรทเกินเรื่องก็หันขวับไปปิดตาคนข้างๆ เพราะคิดว่ามันไม่เหมาะสม ไม่ต้องดูไม่ต้องดู พี่ผมโตแล้ว มึงนี่แก่แดด มันไม่ได้มีอะไรสักหน่อย ปิงปัดมือผมออกแล้วนั่งดูตาแป๋ว ไม่รู้สึกรู้สา หนังแม่งก็ไม่เซ็นเซอร์หาอะไรหน่อยเลย กดปิดเลยดีไหมเนี่ย
พี่อิด
เสียงหนึ่งที่หน้าประตูทำให้เราทั้งหมดหันไปมอง เนย ผมเอ่ยชื่อคนที่เข้ามาเบาๆ ก่อนเธอจะเดินเข้ามาในบ้าน พอเนยเข้ามาพวกนี้ก็พากันออกไปรวมถึงปิงด้วย แม่งทิ้งกูเลย ผมไม่ได้เจอเนยมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เราเลิกกัน ตอนนี้เลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เนยที่นั่งอยู่ข้างๆก็ดูเก๊ๆกังๆยื่นขนมที่ซื้อมาให้
หนูซื้อมาฝาก
เนยมาทำอะไรที่นี่
ก็พี่อิดไม่ยอมรับโทรศัพท์หนูเลย ไม่ตอบไลน์ด้วย
พี่ไม่คิดว่าเราจะต้องคุยกันอีกนะ
พี่น้องกันเขาก็ต้องมีเรื่องคุยกันบ้างล่ะ พี่อิดสบายดีนะ
ก็ดี
หนูซื้อขนมมาฝากด้วย
อิ่มแล้ว
กินหน่อยเฮ้อะซื้อมาแล้วนะ
กินไม่ได้อะ คำเดียวก็อ้วกแตกแน่นอน เนยนิ่งไปนิดนึงแล้วดึงขนมในมือกลับไป
จริงๆแล้วที่มาวันนี้ หนูจะมาชวนพี่อิดไปเยี่ยมยาย ยายไม่สบายอยู่โรงพยาบาล เขาถามถึงพี่อิดด้วยนะ
ผมหันขวับไปหาเมื่อเนยพูดถึงยาย เมื่อก่อนผมไปบ้านเนยที่อยุธยาบ่อยๆเพราะขับรถไปให้ เลยสนิทกับยายของเนยพอสมควร ผมไปที่นั่นทีไรก็จะได้กินกับข้าวอร่อยๆที่ยายทำ
หนูจะไปพรุ่งนี้นะ พี่อิดไปมะ
ไปก็ได้ แค่ไปเยี่ยมยายคงไม่เป็นไรหรอก ผมคิดว่าเนยคงไม่เข้าใจเจตนาของผมผิดไป เอาจริงๆผมไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ตอนที่เนยบอกให้เราเปลี่ยนความสัมพันธ์กลับไปเป็นพี่น้องอะไรแบบนั้น ผมอาจจะใจแคบเกินไปก็ได้ แต่ผมไม่ต้องการให้เหลือความสัมพันธ์อะไรอยู่เลย อยากให้มันจบไปเลยมากกว่า เนยกลับไปแล้วเพราะผมหมดเรื่องจะคุยต่อ แต่ลูกแพนด้าของผมมันยังไม่กลับมา บอกว่าจะออกไปซื้อผ้าก๊อซแม่ไปรอซื้อหน้าโรงงานหรือไงทำไมยังไม่กลับมาอีก เมื่อวานดูข่าวในทีวีมาข่าวแก๊งลักเด็กด้วย ป่านนี้โดนจับไปตัดแขนตัดขาพาไปขอทานที่ไหนแล้วก็ไม่รู้จิตใจว้าวุ่นชิบหายผมเดินไปส่องที่หน้าประตูเป็นรอบที่8ก่อนจะเห็นปิงเดินกลับมากับเด็กนักเรียนอีกคนนึง มองไกลๆยังหล่อออร่ากระแทกเบ้าตากูเลยใครวะใครหน้าไหนมันกล้ามาส่งน้องกูดึกๆดื่นๆถึงหน้าบ้าน มันเป็นใคร ใครมาส่ง ผมถามด้วยความหวงแบบโคตรหวงก่อนจะได้คำตอบมาว่าเป็นเพื่อนที่โรงเรียน รู้จักกันได้ไม่นานแต่ไม่ชวนไปกินไอติมเฮ้อแต่ก็เอาเฮ้อะ แพนด้ามันก็ควรมีเพื่อนบ้างเพราะงั้นครั้งนี้ผมก็จะปล่อยไปก่อน ผมเริ่มชินกับการใช้ชีวิตใหม่ตั้งแต่ปิงเข้ามาอยู่ด้วยช่วงหลังๆมานี้ผมรับงานเยอะขึ้น จากที่เคยขี้เกียจรับแค่เดือนละงาน2งานก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ เราเป็นคนเท่ ต้องเปย์เด็กปกติผมไม่ขวนขวายเรื่องงานชีวิตไม่มีจุดหมายก็เลยไม่ค่อยคว้าอะไรอยู่ไปวันๆเรื่องกินก็เหมือนกัน ปกติผมกินอะไรก็ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งเดือนก็อยู่ได้แต่พอมีปิงมาอยู่ด้วยผมก็อยากดูแลน้องให้ดีอยากให้กินอะไรดีๆ ผมตื่นเช้ามาทำกับข้าวทุกวัน ดูผ่าน YouTube เอา รู้ว่ามันไม่อร่อยหรอกแต่ปิงกินหมดจานทุกทีเลี้ยงง่าย ทำอะไรก็กินหมด ผมต้องใส่ใจเรื่องอาหารมากกว่าเดิมเพราะปิงดูขาดสารอาหารกินก็น้อยเรี่ยวแรงก็ดูไม่ค่อยจะมี ปิงชอบเขี่ยผักในอาหารทิ้งตอนที่ผมทำกับข้าวก็เลยสับให้ละเอียดยิบเอาให้แม่งเขี่ยไม่ได้ต้องกล้ำกลืนฝืนกินกันไป ตอนบังคับให้กินนมก็แทบจะต้องจับกรอกปากยิ่งเป็นนมจืดมันแทบจะอ้วกกลับมาใส่หน้า เมื่ออยู่กับผมปิงต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่แย่ลง ผมไม่เคยคิดอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครสักคนและคงไม่เปลี่ยนหรอก การเป็นผมนั้นมันเท่อยู่แล้วแต่ก็อยากจะดีพอที่ปิงจะเชื่อใจว่าผมดูแลเขาได้ ผมชอบปิง แต่ไม่แน่ใจว่าปิงคิดยังไง เริ่มแก่แล้วก็ควรจะฉลาดเรื่องนี้ แต่เอาจริงๆหัวใจนี่อย่างโง่ ปิงก็ไม่เคยเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมาเลยผมอ่อยจนอ่อนใจแล้ว ปิงก็ยังนิ่งเฉย หรือว่าปิงจะเข้าใจผิดเรื่องผมกับเนยวะ ตอนมาเห็นรูปคู่ของผมในอัลบั้มนี่หน้าบูดเลย แต่หลังจากวันนั้นผมก็เอาไปทิ้งหมดแล้ว ไม่มีคำว่าถ่านไฟเก่า ขี้เถ้าก็ไม่เหลือ ผมกับเนยไม่มีอะไรต่อกันแล้วจริงๆหลังจากวันที่ไปเยี่ยมยายที่อยุธยาเราก็แทบไม่ได้ติดต่อกันเลย เว้นแต่วันที่เสร็จจากการประชุมผู้ปกครองปิง เนยโทรหาผมเพราะไอ้โดมรุ่นน้องของผมมันถูกรถชน ผมก็เลยรีบไปหามันที่โรงพยาบาลไม่มีใครเฝ้าผมก็เลยอยู่เป็นเพื่อนมันจนไม่ได้กลับบ้าน ไม่ได้บอกปิงก่อนด้วยว่าจะไม่กลับบ้าน ตอนนั้นน่ะกลัวปิงจะโกรธแต่แพนด้ามันซึมมากมันไม่ว่าอะไรเลยผมก็เลยตามเลย แต่ก็รู้สึกผิดที่ทิ้งปิงไว้บ้านคนเดียว ยิ่งเจ็บใจตัวเองตอนที่ปิงไม่สบายอีก คืนนั้นทั้งคืนผมแทบไม่ได้นอนเพราะอยู่เฝ้าปิงที่โดนไข้กินจนอาการน่าเป็นห่วง ลูกแพนด้านอนร้องไห้กลัวตัวเองตาย น่าสงสารเป็นบ้า ผมจะพาไปหาหมอก็ไม่ยอมไป มือเล็กๆจับมือผมเอาไว้แน่นเหมือนกลัวผมจะหนีไปไหนแถมยังเรียกหากันทั้งคืน ผมจะไปไหนได้แล้วปวดฉี่ยังไม่ไปเลย
พี่อย่าไปนะ
ไม่ไปไม่ไป
พี่อยู่กับผมนะ
พี่อยู่นี่
พี่อย่าไป
ก็อยู่นี่แล้วไง ผมดูแลปิงเหมือนพี่ชายและปิงก็คล้ายกับน้องสาว เราอายุห่างกันเยอะพอสมควรเลยเกิดความไม่แน่ใจว่าปิงคิดยังไงกับผมกันแน่ ปิงอาจจะมองว่าผมเป็นแค่พี่ชายเขาก็ได้ แต่เอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าน้องมันจะรับผมในแบบที่ผมเป็นได้หรือเปล่า ทั้งปากหมาขี้โมโหกากไร้สาระสันดานเสีย ชีวิตเสื่อมทรามแต่คนจันไรก็มีหัวใจนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าปิงจะไปสนิทกับไอเด็กหล่อนั่นเหลือเกิน รู้ทีหลังว่ามันชื่อไอ้ช็อกปิงไปโรงเรียนพร้อมมันเสาร์อาทิตย์ก็ไปบ้านมันให้มันสอนดนตรีให้ ผมไม่มีทักษะด้านดนตรีและน้องมันต้องสอบ ก็เลยต้องยอมให้ พักหลังๆมานี้เห็นคุยไลน์กันบ่อยด้วย ผมอยากเดินไปกระชากมือถือแล้วปาทิ้งกระทืบซ้ำให้แหลกคาตีน อย่าเอามือถือที่กูซื้อให้ไปคุยกับผู้ชายคนอื่นสิเว้ย แต่ทำไงได้คนเรามันเท่ ผมอยากเป็นพี่อิฐที่ใจดีของน้องก็เลยต้องทำใจเย็น นั่งมองลูกแพนด้าคุยกับคนอื่นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ผมมาคิดดูแล้วผมอาจจะต้องยอมนะถ้าปิงจะชอบคนอื่น ผมจะดูแลปิงในฐานะพี่อิฐของปิง มันก็ดูเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนดี เพราะเป็นพี่น้องกันมันเลิกรากันไม่ได้ ผมไม่อยากให้เราผิดใจกัน เพราะผมเอาปิงมาอยู่ด้วยแล้วถ้าจะทะเลาะกันปิงจะไปอยู่ที่ไหน ผมไม่อยากให้เกิดปัญหานั้น ตอนปิงมาถามผมว่าจะชอบไอ้ช็อกได้ไหม ผมก็อยากจะบอกว่าได้ เอาที่ใจปิงต้องการเลยแต่จิตใต้สำนึกแม่งดันหวงไง ไม่ได้เว้ยชอบใครไม่ได้ ทำเป็นปากดีห้ามไม่ให้ปิงชอบใครแต่ตัวเองก็บอกชอบปิงไม่ได้ ควายเอ้ย ยอมรับเลยว่าปอดแหก ไม่กล้าพูดเพราะกลัวเสียปิงไป ขี้แพ้ว่ะ ไม่เท่เลย แต่ตอนที่ปิงมาถามผมแบบนั้นมันอาจจะแปลว่าใจเขากำลังลังเลปิงอาจจะชอบไอ้ช็อกไปแล้วจริงๆก็ได้ ซึ่งถ้าปิงลงเอยกับไอ้ช็อกได้ผมก็โอเค ยอมรับในจุดนี้ได้อยู่แล้ว แต่ปิงเสือกนก ก็สงสารน้องที่อกหัก แต่กูต้องไปซื้อกล้วยมาขึ้นศาลพระภูมิก่อนแก้บนหน่อย แถมแอปเปิลฟูจิอีก2 ลูกกับพวงมาลัย7 สี7 ศอกไปเลย ทำกับข้าวไปใส่บาตรตอนเช้าด้วยอิ่มบุญอิ่มใจปิงจะเกลียดผมไหมถ้ารู้ว่าผมเฉลิมฉลองการอกหักของน้องอย่างนี้ ปิงไม่ได้ฟูมฟายจะไปจะตายตอนที่อกหัก มีแอบซึมบ้างเล็กน้อยเหี่ยวเฉาเป็นผ้าคีริ้วไม่ได้ซัก ผมตั้งใจว่าต่อไปนี้มันคือหน้าที่ผมแล้วที่จะต้องดูแลปิงให้ดีแต่บางทีผมก็โคตรกระจอก เพราะทำอะไรไม่ได้เลย อย่างวันที่ปิงโดนเพื่อนที่โรงเรียนซัดหน้าแหกกลับมา ผมวุ่นวายอยู่ในครัวเพราะปิงบอกว่าอยากกินข้าวผัดกับไส้กรอกทอดเขาบอกจะออกมาช่วยแต่เงียบหายไปในห้องนานแล้วก็เลยเดินเข้าไปดู เห็นร่างเล็กๆนอนหลับอยู่บนเตียงทั้งชุดนักเรียนเลอะๆนั่นน่ะ หลินปิง เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนสิ ปิง ผมขยับร่างปิงเบาๆคนบนเตียงขยับตัวนิดหน่อยแต่ก็ไม่ยอมลุกขึ้นมาลมหายใจสม่ำเสมอบ่งบอกว่าหลับสนิท ผมยืนมองอยู่พักนึงก็จะได้ไปเปิดตู้หยิบเสื้อปิงมาตัวนึงแล้วกลับมาที่เตียงปลดกระดุมเสื้อนักเรียนถอดออก แล้วสวมเสื้อยืดเข้าไปแทนก่อนจะนั่งลงข้างๆมองดูใบหน้าช้ำๆแม้แต่ตอนหลับยังขมวดคิ้วแน่นไม่รู้ว่าเพราะความเจ็บปวดหรือกำลังฝันร้ายอะไร ไม่รู้ว่าทำไมหัวใจผมถึงเจ็บปวด เห็นปิงเจ็บแล้วรู้สึกโกรธแต่เสือกทำอะไรไม่ได้เลย ผมเลื่อนหน้าเข้าไปใกล้ แต่ริมฝีปากลงไปเบาๆที่หน้าผาก คิ้วที่ชนกันคลายออกในตอนนั้น ผมปล่อยให้ปิงนอนอยู่อย่างนั้นส่วนตัวเองก็นั่งอยู่ข้างๆไปจนถึงเช้า ตั้งแต่วันนั้นผมไปส่งปิงที่โรงเรียนทุกเช้าจะไปรับตอนเลิกงานแต่เขาไม่ยอม ยืนยันว่าจะกลับเอง ก็ต้องยอมเขาจริงๆผมไม่อยากให้ปิงไปทำงานด้วยซ้ำ แต่ก็ขัดใจไม่ได้ ทุกวันของผมวนไปอย่างไม่น่าเบื่อ ตื่นมาทำกับข้าวไปส่งปิงที่โรงเรียนกลับมาทำงานตอนเย็นออกไปซื้อข้าวรอบางวันก็ทำข้าวเย็นด้วยถ้าขยัน วันที่ปิงกลับบ้านดึกไม่ใช่ว่าไม่ห่วงเหลือบมองนาฬิกาแทบจะทุกๆ5 นาทีถ้าปิงเลิกงาน3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งต้องถึงบ้านถ้าเลิกเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งต้องถึงบ้าน เลยไปแค่นาทีเดียวต้องโทรตาม ผมเหลือบตาไปมองนาฬิกาอีกทีเสียงประตูหน้าบ้านก็เปิดออกพอดี ปิงกลับมาละ เนย
สวัสดีพี่อิด
มาทำไม
น้องคิดถึงพี่บ้างไม่ได้เหรอซื้อขนมมาฝากด้วย นี่บราวนี่ร้านที่ชอบไง
ช่วงนี้ไม่กินหวานวะ ผมพูดแค่นั้นไม่ได้รับถุงขนมที่เนยส่งให้
พี่อิดทำอะไรอยู่อะ
ทำงาน
ยุ่งเหรอ
ยุ่งดีงานเยอะ ไม่มีอะไรก็กลับไปเถอะ
ทำไมต้องไล่อะ
พี่ต้องทำงานไง
ขออยู่คุยด้วยหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
พี่อิด อย่าใจร้ายมากดิ
ผมไม่ได้สนใจเนย เหลือบมองนาฬิกากับหน้าจอมือถือสลับไปมา ถ้ามาช้าก็ควรจะไลน์มาบอกเป็นเรื่องที่เราตกลงกันไว้แล้วปิงก็ปฏิบัติตามเสมอแต่เงียบไปเลยแบบนี้มันแปลก
พี่รอปิงอยู่เหรอ
ผมตอบกำลังจะหยิบมือถือกดโทรหาปิงแต่เสียงเนยดังขัดขึ้นมาก่อน
วันนี้ปิงไม่กลับหรอก
เหลือบตามองเนยที่พูดออกมาอย่างนั้นก่อนอีกฝ่ายจะอธิบายต่อ
เมื่อกี้หนูเจอปิงข้างนอกพอดีเห็นบอกว่าจะไปนอนกับเพื่อนหรืออะไรนี่ล่ะ
เหรอ
ปิงไม่ได้โทรหาพี่เหรอ เห็นบอกว่าจะโทรบอกเอง
จริงเหรอ
จริงสิเจอปิงตอนเลิกงานพอดี
อ๋อเหรอ
อืม
ผมเงียบมองเนย คนถูกมองแซงมองออกไปทางอื่น การคบกันในระยะหนึ่งยาวนานพอจะทำให้ผมรู้จักเนยดี กิริยาแบบนี้มันดูออกไม่ยากอยู่แล้วว่ากำลังโกหกอยู่ ไม่เนียน ผมพูดแค่นั้นก็จะกดมือถือโทรหาปิง
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
คิ้วผมขมวดเข้าหากันนิดหน่อย ปิงไม่เคยมือถือแบตหมด เพราะทุกเช้าผมจะเช็คตลอดว่าชาร์จแบตไปหรือเปล่า แล้วปิงก็ไม่ใช่คนที่จะเล่นมือถือจนแบตหมดแน่นอน แพนด้าปิดเครื่องทำไมวะ
ปิงบอกว่าจะไปนอนกับเพื่อนจริงๆนะ
ปิงไม่เคยไปไหนไม่บอกอีกอย่างมันมีเพื่อนที่ไหนล่ะ
แต่ว่า
เงียบไปเลย
พี่อิดดูเป็นห่วงปิงมากเลยนะ
ก็ต้องเป็นห่วงดิ ผมพูดแค่นั้นแล้วกดมือถือหาปิงอีกทีแต่ก็ได้ยินเสียงปลายสายตอบกลับมาแบบเดิม มึงเป็นใครเนี่ยกูไม่อยากคุยกับมึงกูอยากคุยกับปิงเว้ย ผมวางมือถือลงอย่างหงุดหงิดเล็กน้อย ก่อนหันมองเนยที่แสดงสีหน้ายุ่งๆบ่งบอกความไม่พอใจออกมา เนยไปพูดอะไรกับปิง
ไม่ได้คุยอะไรเยอะแยะก็แค่ทักทาย
ทำไมต้องโกหกว่าปิงไม่กลับ
ไม่ได้โกหก ก็ปิงบอกว่าจะไม่กลับไง
พูดเรื่องจริงบ้างดิเนย
ไม่เชื่อก็ตามใจ เอาไปตามหาเลยสิ
ผมไม่ได้โต้ตอบอะไร นอกจากเดินไปคว้ากุญแจรถและก้าวเท้าออกจากบ้านในตอนนั้นเนยดึงมือผมเอาไว้ก่อน
หนูเป็นคนสั่งปิงไม่ต้องกลับบ้านเองล่ะ หนูอยากอยู่กับพี่สองคน เลยขอให้ปิงไปอยู่ที่อื่น
เพื่ออะไรวะเนย
พี่อิดไม่ต้องไปตามปิงหรอกอยู่กับหนูนะ หนูคิดถึงพี่ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม พี่อิดยังรักหนูอยู่หรือเปล่า
ไม่แล้ว ไม่รักเลย
พี่ไม่ใช่คนใจร้ายแบบนี้ พี่เคยใจดีกว่านี้
อีกฝ่ายเงยหน้ามองด้วยน้ำตาที่เอ่อออกมา จะว่าใจร้ายก็ได้แต่ผมไม่รู้สึกใจอ่อนหรือสงสารเนยเลย ไม่มีเหตุผลที่ทำให้ผมอยากกลับไปหาเนยเลย นึกถึงก็เจอแต่เรื่องแย่ๆที่ผ่านกันมา เรื่องแย่ๆที่หักล้างความผูกพันไปหมด ผมเลิกกับเนยด้วยเหตุผลที่สมควรเลิกแล้ว ไม่อยากให้เราต่างคนต่างต้องมาเสียเวลาให้กันอีก อยากให้มันจบไปเลย
พี่อิดไม่รักหนูแล้วจริงๆเหรอ
ยังไม่ชัดเหรอ
พี่อิดไม่รู้สึกอะไรกับหนูแล้วเหรอ
พี่รู้สึกกับคนอื่นมากกว่าแล้ว
ปิงเหรอ
ใช่ ผมตอบยังไม่ลังเล
ทำไมต้องปิงด้วยล่ะ
แล้วทำไมถึงเป็นปิงไม่ได้
ไม่อยากให้เป็นปิง
ผมถอนใจเบาๆแล้วนิ่งมองหน้าเนยที่ไม่ได้หลบตาหนีสักวินาทีเดียว ก่อนที่จะต้องจบเรื่องราวพวกนี้สักที เนยก็คบกับคนอื่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ ผมพอรู้เรื่องของเนยหลังจากที่เราเลิกกันไปจากคำบอกเล่าของคนรู้จักอยู่บ้าง เนยไปคบกับคนอื่นแทบจะทันทีที่เราเลิกกันเป็นคนที่ผมเองก็พอจะเคยเห็นหน้าแต่ว่าไม่รู้จักดี อีกฝ่ายรู้จักกับเนยมานานแล้วคนที่ผมเคยถามว่าทำไมสนิทกันนัก คนที่เนยตอบเสมอว่าเป็นแค่เพื่อนกัน คนนั้นเลย รักคนอื่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วจะกลับมาหาพี่อีกทำไม
มันไม่ดีเท่าพี่ไง พอเสียพี่ไปถึงได้รู้ว่า ไม่มีใครดีเท่าพี่เลย
ผมถอยหลังหนีเนยที่กำลังก้าวเท้ามาหา เมื่อเห็นว่าผมไม่ยินดีที่จะใกล้กว่านั้น เนยจึงชะงักไปนิดหน่อย
พี่ให้โอกาสหนูหน่อยได้ไหม
คงไม่ได้แล้วเนย
พี่อิด
พอเสียเนยไปถึงรู้ว่ามีคนดีกว่าเนยเยอะเลย
พี่ ต้องใจร้ายขนาดนี้เลยเหรอ
ก็เคยบอกว่าพี่เฮี้ยไม่ใช่เหรอ
พี่อิด
กลับไปซะ แล้วอย่ามายุ่งกับปิงอีก อย่ามาทำให้ปิงเข้าใจอะไรผิด เพราะพี่อาจจะเฮี้ยกว่านี้ก็ได้ ผมเดินไปเปิดประตูเพื่อเป็นคำสั่งสุดท้ายให้เนยออกไปจากที่นี่ อีกฝ่ายดูไม่พอใจนักแต่ก็ยอมเดินออกไป ผมได้แต่ถอนหายใจออกมายาวๆ คว้ามือถือขึ้นมาโทรหาปิงอีกที ขับรถหาทุกที่ที่คิดว่าปิงจะไปแต่ก็ไม่เจอ ผมกลับมารอปิงที่บ้านจนเช้าแต่เขาก็ไม่กลับมา ออกไปรอที่หน้าโรงเรียนแต่เช้าเกือบเกือบ8 โมงเขาก็มาโรงเรียนพร้อมกับเพื่อนคนหนึ่ง ปิงเคยพูดถึงเด็กคนนั้นเหมือนกันแต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร เห็นปิงถึงโรงเรียนแล้วผมก็สบายใจ ถ้าไม่ติดว่าเป็นในโรงเรียนผมคงวิ่งเข้าไปก่อนแล้ว ปิงเดินเข้าไปในโรงเรียนจนลับตา ขณะที่ผมกำลังจะกลับบ้านเสียงมือถือก็ดังขึ้นมาก่อน เป็นปิงที่โทรมาจึงรีบกดรับ ว่าไงปิง ผมรับด้วยเสียงที่พยายามทำให้เป็นปกติที่สุด ผมอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะ เมื่อคืนไม่ได้กลับบ้าน ขอโทษที่ไม่ได้บอกก่อนครับ แล้วไปไหนมา ไปนอนบ้านเมธีครับ พี่ไม่ได้โกรธใช่ไหมครับ โกรธทำไม ปิงไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ งั้นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวปิง ครับ เย็นนี้รีบกลับบ้านนะ พี่คิดถึง เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 23 นะครับ โหปิงรู้สึกแย่เลยเห็นป่ะผมอ่านยังรู้เลยว่าปิงรู้สึกแย่อะแล้วโถ สวยก็สวยไม่เท่าปิงเสียงยังเหมือนกระเทยอีกเอ้าไม่ใช่เสียงกูนี่หว่า อันเนี้ยมีคนยิ้มด้วยนะกดไลค์ด้วยนะใครยิ้มอ่ะชอบไปดิผมแกล้งตัวเองอ่ะ ตอนหน้าก็หวังว่าก็จะปรับความเข้าใจกันได้นะ หวังว่าปิงจะให้โอกาสพี่อิดสุดหล่อนะสุดเท่ดิ ไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนเต้าหู้ไข่ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง ไม่ต้องกด